สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูในส่วนของการเขียนเกลียวนะครับ ที่เป็นลักษณะของ T-nut แล้วก็ในส่วนของ T-slot นะครับ ที่เราใช้ในส่วนของ stud ในการจับยึด clamping ปากกาจับชิ้นงานก็ตาม หรือว่าลักษณะของชิ้นงานที่มีการ clamp บน table นะครับ ซึ่งลักษณะของเกลียววันนี้เราจะใช้ในส่วนของคำสั่งที่เรียกว่า Cosmetic Thread นะครับ Cosmetic Thread ในส่วนของโปรแกรม Solidwork เนี่ย จะเป็นการ สร้างเกลียวนะครับ ให้เกิดในลักษณะของเกลียวที่มันไปส่งผลในเรื่องของการทำภาพ Drawing ได้ด้วยนะครับ โดยที่ เวลาเราดึงไปภาพ Drawing แล้วในส่วนของเกลียวเนี่ยก็จะมีการอ้างอิงในส่วนของระยะ pitch แล้วก็ขนาดให้ด้วย ทีนี้อันดับแรกเราทำในส่วนของ part ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ T-slot นะครับ T-slot วันนี้ใช้ T-slot เอ็ม สิบสอง นะครับ T-slot เอ็ม สิบสอง ระยะ pitch คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็ เพื่อที่จะใช้ในการทำตัวอย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝั่งตัวเมียนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของฝั่งตัวผู้ตัวผู้นะครับก็ไป ตัวผู้ในส่วนนี้เราก็ทำในส่วนของลักษณะของเสา stud นะครับ เสา stud ที่เราเรียกกัน ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการสร้างเกลียวในนะครับ สร้างเกลียวใน ในที่นี้เราจะใช้ในส่วนของคำสั่งตรงนี้ครับ ไปที่ insert ครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า annotation นะครับ annotation แล้วหาคำว่า cosmetic thread ตรงนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะของอตัวอย่างของเกลียวนั่นเองนะครับ เราก็คลิกเข้าไป ต่อมาในฝั่งทางซ้ายมือนี้นะครับ สิ่งที่เขาจะถามก็คือคุณต้องการ standard แบบไหนนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ standard ของหน่วย inch ที่เป็นนิ้วนะครับ ก็จะเป็น เอ เอส บี เอส ไอ ดี ไอ เอ็น ไอ เอส โอ เจ เอส ซึ่งในที่นี้เราต้องการใช้ในส่วนของหน่วยเมตริกครับ ก็จะเป็น ANSI metric ก็คลิกเข้าไป ต่อมาใช้หรือรูปแบบนะครับ ให้เราเลือกเป็น Machine Thread นะครับ ก็คืออลักษณะของเกลียวนะครับ ต่อมา size ในที่นี้ก็คือในส่วนของขนาดของเกลียวที่เราต้องการที่จะทำเกลียวที่เราต้องการจะทำในวันนี้ก็จะเป็น เอ็ม สิบสอง นะครับ เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลื่อนหา เอ็ม สิบสอง ระยะ pitch เท่าไหร่ ระยะ pitch หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ระยะ pitch หนึ่งจุดเจ็ดห้า เราก็คลิกไป ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ สิ่งที่เขาจะถามก็คือในส่วนของ end condition เนี่ยต้องการให้มันยาวขนาดไหนในส่วนของเกลียว blind เราก็เลือกในส่วนของการความยาวที่เรากำหนดเองได้ up to neck ก็คือเริ่มจากผิวนี้ไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทะลุก็คือตลอดตัวเกลียวตลอดตัวเราก็คลิกตัวนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้เราต้องการกำหนดให้ในส่วนของเกลียวเนี่ย มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า เสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกนะครับ สิ่งที่เราต้องการในครั้งแรกก็คือการสร้างเกลียวในนะครับ สร้างเกลียวใน ถ้าเป็นลักษณะของงานทั่วไปก็จะเรียกว่าในส่วนของการตับเกลียวนั่นเองนะครับ ให้เราคลิกไปส่วนที่ เป็นผิวเริ่มต้นนะครับของเกลียวนั่นเอง เราก็คลิกไป ตรงนี้มันก็ได้ทำการ กำหนดผิวให้แล้ว เราก็ทำการกดตกลงครับ สิ่งที่ได้ขึ้นมาเราเห็นว่ามันมีเส้นขอบวงอีกวงหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นตัวแสดงให้เห็นว่ามีการเกิดการสร้างเกลียวขึ้นมาแล้ว โดยที่เราใช้เมาส์หรือเคอร์เซอร์เนี่ยเลื่อนเข้าไปหา มันจะเขียนว่า Cosmetic Thread นะครับ Cosmetic Thread แสดงว่าตรงนี้มีการสร้างเกลียว แต่เป็นยังไงครับ เราไม่เห็นองค์ประกอบของเกลียวเลยนะครับ ก็เห็นเป็นลักษณะรูเรียบปกตินะครับอ่าต่อมาเดี๋ยวเราจะทำในส่วนของเกลียวนอกกันต่อนะครับ เกลียวนอก ก็ไปที่เดิมครับ ไปที่ insert ครับ แล้วก็เลือกในส่วนของคำสั่ง annotation ไปที่ Cosmetic Thread เช่นเดิม มีการเลือกตำแหน่งทุกอย่าง standard ที่เป็นเหมือนเดิมครับ เอ็ม สิบสอง คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ เราก็ทำการเลือก เอ็ม สิบสอง คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครั้งนี้เราจะทำการเปลี่ยนความยาวนะครับ ให้เป็น สามสิบ แล้วก็เริ่มคลิกจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ทำการตกลง จะเห็นว่ามีวงเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเมาส์เข้าไปในส่วนของตัวชิ้นงานก็จะขึ้นว่า Cosmetic Thread หมายเลขหก นั่นเองนะครับ ทีนี้ stud เราจะต้องทำการสร้างเกลียวสองฝั่งนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องทำการทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ Insert เช่นเดิม เลือก Annotation แล้วไปที่ Cosmetic Thread ครับ Cosmetic Thread เสร็จแล้วเราก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็น Metric เป็น Machine Thread นะครับ แล้วก็ในส่วนของไซส์เราก็เลือกเช่นเดิมครับ สิบสองคูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ใส่ความยาวเข้าไปครับ สามสิบ แล้วเราก็ทำการเลือกผิว กดตกลง โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ในส่วนของเกลียวเนี่ยสามตำแหน่ง แต่อย่างที่เราเห็นครับ มันไม่เกิดมุมมองรูปลักษณ์ภายนอกที่ทำให้เราเห็นว่าเป็นเกลียวเลยนะครับ วิธีการปรับใช้เพื่อให้มันแสดงผลในลักษณะของเกลียวเนี่ย ให้เราไปที่ annotation ในส่วนของฝั่งซ้ายมือครับ คลิกขวานะครับ แล้วให้เราเลือกคำว่า detail เมื่อกี้เราใช้คำสั่งในส่วนของ Cosmetic Thread แล้วก็คือในลักษณะของการสร้างเกลียว ต่อมาเราก็จะต้องการให้โชว์ในส่วนของผิวของเกลียวนั่นเองก็เป็นลักษณะของเฉดนะครับ แล้วก็คลิกเฉดแล้วกดตกลงนะ ตอนนี้มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของเกลียว เกลียวด้านในฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เกลียวด้านนอกฝั่งนี้ ตรงนี้เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวลองกดดูอีกครั้งหนึ่งทำไมมันถึงไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะไปในส่วนของ Cosmetic Thread นะครับ Cosmetic Thread เช่นเดิมนะครับ กด Insert แล้วก็เลือกคำสั่ง Annotation อีกครั้งหนึ่ง อ่าโอเค แก้ไขนะครับ ให้มันเห็น ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้เมื่อกี้จริงๆแล้วมันก็ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ขึ้นโชว์แสดงผิว ก็ลองแก้ไขดูครับ โอเค ตกลง อ่ากลายเป็นว่ามันสลับกัน ไม่เป็นไรครับ อันนี้ในส่วนของการสร้างผิวพวกนี้นะครับ มันจะไม่เห็นลักษณะของการตัดเฉือนเหมือนการสร้างเป็นลักษณะของสามมิติ โดยที่เราใช้ในส่วนของคำสั่ง อ่า Thread นั่นเองนะครับนั้นในส่วนตรงเนี้ย มันจะมีข้อดีก็คือมันสามารถโยนไฟล์เข้าไปในส่วนของ Drawing แล้วสามารถกำหนดได้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นเกลียวชนิดไหน จะไม่เหมือนลักษณะของการกินตัดเฉือนเข้าไปในส่วนของสามมิติ ที่เราจะต้องไปนั่งดึงออกมาแล้วก็ทำการแก้ไขว่าเป็นเกลียวชนิดไหนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับในส่วนของการสร้างเกลียวนะครับของโปรแกรม Solidwork นั่นเองนะครับ เอามาฝากพวกเราในวันนี้ ก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็นำไปปรับใช้ปฏิบัติได้นะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ